ฝันฝันว่าผู้เฒ่ามาเอิ้น
อืม
เอามาพี่ว่าซั่นจักว่าเอิ้นไปหยังว่าอันจักสิเครียดให้เฮ็ดหยังว่าซั่นเป็นพ่อเขาแล้วว่าซั่นว่าจั่งซี้
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางของอ้ายสิทธิ์คนนอนนาครับงวดที่ผ่านมาอ้ายสิทธิ์เป็นกับพวกเขาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมมาเบิ่งงวดปีใหม่ว่าสิเป็นยังไงนะครับเนาะอ่าส่วนหลายของอ้ายสิทธิ์เพิ่นนี่เพิ่นสิอ่า พุ่มมาบอกนะครับพุ่มผีมาบอกครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นที่ฝันเกี่ยวอันนั้นฝันเกี่ยวอันนี้นะครับเนาะเพิ่นสื่อสารกับผีได้นะครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนเพิ่นสิไปอยู่ทั้งอำเภอภูผาม่านเพิ่นกะเคยอยู่ที่อุดรเท่านี้แหละครับ เอฟ ซี ครับผมเมียผีมานอนนำจนตลอดเวลาเนาะครับเนาะจนได้ย้ายหนีจากเมื่อเมียผีครับ เอฟ ซี ครับผมคนกับผีอยู่นำกันบ่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยย้ายหนีไปเอาเมียอยู่ทั้งภูผาม่านครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนที่เขาไปชมคลิปนะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางทำขึ้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับมักกะจัดขัดกะผ่านคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังไอซิดเปิ้นสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นฝันแนวใดงวดนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมเอา
เขาเจ้ามาเอิ้นจักก็เอิ้นไปหยัง
อันเอียงเกาะเมื่อคืนนี่ว่าอะไรเกาะ
ฝันว่าเขาเจ้ามาเอิ้นจักว่าเอิ้นไปหยัง
โอ้อยู่นอนอยู่ไสอยู่ในในสด
นอนอยู่โรงงานครับ
โอ้วันมันอยู่ในป่าอ้อยพุ่น
บ่ครับผมไข้ผมก็เลยขับรถฝืนขับรถไปโรงงาน
โอ้ไปจอดอยู่โรงงานเลยพักอยู่หัน
ครับครับ
อืม
ได้ฝันฝันว่าผู้เฒ่ามาเอิ้น
อืม
เอามาพี่ว่าซั่นจักว่าเอิ้นไปหยัง
อืมเพิ่นอันเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นไปหยังเกาะ
จักว่าเอิ้นไปอิหยังว่ามาพี่ว่าซั่น
ผีติคือคน
เป็นเป็นคนครับ
เออแต่ว่าเห็นเป็นคนในความฝันน่ะ
ครับ
แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคน
ครับ
อืมไปหาเพิ่นบ่บัดนี้
เฒ่าผู้เฒ่าผู้หญิงเด้
โอ้ผู้เฒ่าผู้หญิง
ครับ
เพิ่นเพิ่นแต่งชุดแบบใด
ใส่เสื้อผ้าธรรมดาเนาะครับ
อืมอื เพิ่นเอิ้นไปหยังล่ะบัดนี้
เพิ่นเอื้อนไปบัดนี้ก็เลยย่างไปนำเพิ่นซั่น ขึ้นไปมันเป็นบ้านบ้านไม้
อืม
บ้านเก่าหลังเป็นคือจั่งบ้านไม้สมัยแต่กี้แหม
เออ ว่าเป็นบ้านบ้านโบราณว่าซั่น
ครับ แต่ว่าหั้นผู้ชายหั้นนั่งอยู่เทิงหั้นหันหลังใส่ผมว่าซั่นแต่ว่ามีแต่ผู้หญิงใหญ่แล้วก็เลยมานั่งเว้ากับผมว่าซั่น
โอ้
จักสิเครียดอิหยังเนาะว่าซั่น
อืม มีผู้เฒ่าผู้ชายนั่งหันหลังใส่
ครับ
คิดว่าผู้นั่งหันหลังนี่เป็นผีเป็นคน
เบิ่งบ่ออก ฝัน
อ๋อ
เพิ่นก็นุ่งเสื้อผ้าธรรมดาคือจั่งอั่น คือจั่งเรานุ่งนั่นล่ะครับ
เออ แต่ว่านั่งนั่งบ่ปากบ่นำเลยติผู้ชาย
ครับ
อืม ผู้ผู้ผู้หญิงนี่เฒ่าบ่
สิประมาณ หกสิบเจ็ดสิบนี่ครับ
โอ้ทรงทรงเป็นผู้เฒ่าแล้วว่าเถาะ
ครับ
แต่ว่าผู้ชายหั้นเฒ่า
ผู้ชายก็สิประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้านี่ล่ะ
โอ้ผู้ชายนี่เป็นลูกติ
เพิ่นว่าอั่นจักสิเครียดให้เฮ็ดหยังว่าซั่นเป็นพ่อเขาแล้วว่าซั่นว่าจั่งซี้
เป็น โอ้ อันผู้หญิงว่า
ครับ
ผู้หญิงว่าให้ผู้ชายเห็นบ่
ครับ
เอาผู้ชายคือสิอายุหน่อยกว่าผู้หญิงคืออายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
อันยังว่า
เออ โอ้ว่าว่าผู้ชายมันเครียดให้อัน อันไอ้ซิด
ครับ
อืม ว่าที่เพิ่นว่าจังไดเนี่ย
บัดนี้เพิ่นก็เลยย่างมาจับมือผม มื้ออื่นเช้าก็ย่างได้ดอกว่าซั่น เซาไข้แล้วล่ะว่าซั่น
อ๋อ
บัดตื่นยามมื้อเช้ามาผมเลยย่างไปอาบน้ำเอ้าก็ย่างดีดีอยู่
เออ
คือจั่งบ่ไข้บ่หยัง
โอ้แสดงว่าผู้ชายหันเป็นผู้เฮ็ดให้ไข้ติ
สงสัยครับ
อืม ว่าแม่นบ่ได้ไปเอาน้ำทิพย์เอาหยังไปเลี้ยงเราบ่
จั่งว่า
อืม
ผมก็เลยว่าบ่ทันได้กลับบ้านจักเที่ย
อืม
เพิ่นก็เลยว่าอั่น เข้าใจเขาบ่ว่าซั่น ผู้หญิงว่าให้ผู้ชายเข้าใจเขาบ่ว่าซั่น
อืม อืมทั้งทั้งผู้ชายว่าหยังบ่บัดนี้
บ่ครับเพิ่นก็ย่างหนีครับ
อืม หมายว่าผู้ชายนี่บ่ปากนำเลย
เพิ่นก็ ครับ
อย่างนี้อย่างเดียวว่าติ
ครับ
อืม บ้านหลังนั้นปรากฏว่าเคยเห็นบ่อนไอ้สิ
บ่ครับบ่เคยเห็นเที่ย
อืม โอ้แสดงว่าเราผู้ชายเป็นผีคักเนาะเราหันหลังหันหลังใส่บ่เห็นหน้ามาหันหน้ามาเบิ่งนี่
ครับ
อืม
วันนี้เพิ่นก็เลยเอาอีหยังบุเป็นเอาอีหยังบุใช้มือให้ผมเป็นคือจังไข่คือจังอีหยังนี่ล่ะ
อืม
ว่าให้กำไว้เราก็เซาไข้ซั่น
เออ
เอ้า กำซื่อๆมันคือสิเซาไข้ผมก็เลยว่ามันกินยาดิมันต้องสิเซาผมก็เลยถามเพิ่น
เออ
เออลองเบิ่งว่าซั่น
อืม อันไอ้ที่เห็นเห็นบ่ว่าเป็นอีหยังเป็นก้อนเป็นอีหยังที่เพิ่นมากัด
พอ เป็นคือจังเป็นคือจังก้อนหินขาวๆนี่แหม
อ๋อ กลมๆติ
ครับ
อืม
เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งอันลูกไข่พญานาคอันกลมๆมันแหม
ที่ โอ้คล้ายๆอันไข่พญานาคที่เพิ่นเฮ็ดหินไข่พญานาคอะนะ
ครับ
ลูกเอ้ยลูกแก้วพญานาค
สงสัยว่าเป็นลูกแก้วผมว่า
เออ
เอาเอาใช้มือให้แล้วว่าเอากำกำไว้แล้วก็เซาไข้เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
เอาตื่นยามมื้อเช้ามาผมว่าผมก็เซาไข้ไปซื่อๆ
เอ้า เป็นเรื่องที่บังเอิญเป็นเรื่องที่แปลกอยู่ดีเนาะ
ครับ
อืม
ว่างหันที่ว่าพ่อไหวโทรมาอั่นบ่
เออ
ผมเอาโทรศัพท์วางไว้เทิงรถ ผมลงไปนั่งกินข้าวเสียงเพลงดังขึ้นเอาได้ดับเครื่องไว้จั่งเปิดใหม่
เออ
โทรศัพท์ผม
เออ
เสียงเพลงดังขึ้นเอ้าบ่ได้เปิดเพลง
อืม
ผมก็เลยปิดเครื่องเปิดใหม่เขาเจ้าก็เลยว่าเอ้ามันเป็นอิหยังล่ะซั่น
เออ เออ มันเป็นอหย่างมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นติ
ครับ
แล้ววันไอ้ซิดเป็นตีจังไดบัดนี้คันตีเป็นเลขเด้
ว่าผมก็ตีบ่เป็นมันมาจั่งซี้แหม
อืมเอาเอาไข่มาใส่มือให้ว่าติเอากลม
ครับ
ๆบัดนี้บ่ได้เบิ่งติบ้านเลขที่เท่าใดหลังนั้นที่ขึ้นไป
บ่
อืม เออมันสิเกี่ยวแก่กับหยังล่ะเกี่ยวแก่กับเลขบ่ล่ะ
ว่า
เอาก้อนหินใส่มือให้โอนเอาอันกลมๆใส่มือให้บอกว่าให้กำไว้ว่าติ
ครับกำไว้เดี๋ยวก็เซาว่าจั่งซี้แหม
เออ เพิ่นก็บ่บอกเลขบอกเบอร์ที่ยายนั่นก็ได้
บ่เพิ่นก็มีแต่ว่ากำไว้เดี๋ยวก็เซาว่าซั่น
อืม
คันเซาแล้วคันได้เมียบ้านจั่งไปหาเด้อว่าซั่นเพิ่นก็ว่า
โอ้แสดงว่าอยู่อยู่บ้านพุ่นตัวซั่นน่ะ
ครับ
อืม คันในเมื่อบ้านค่อยไปหาว่าติ
ครับ
โอ้แสดงว่าภูมิ
แม่เข้าใจอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ้ภูมิอยู่บ้านนำมาเด้เนาะ
สงสัยว่าผู้บ้านนำมา
เออ ว่าอันกลมๆนี่ก็ที่ว่าเป็นศูนย์นั่นบ่
จังว่า
อืม กำวันนี้แม่บอกให้กำไว้ เออกำก็ที่เก้าเมื่อก็ที่หาเท่านั้นตัวก็เป็นตีก็ได้เนาะ
ครับ
อืม นี่สิว่าจังไดซั่นน่ะคือว่าซั่น
เพราะว่าผมก็ตีบ่เป็นผมก็เลยงง
อืม ว่า สิบ่ตีเอาตัวนี้บ่ฮึ
ก็สิว่าตัวเดียวพอไหวนี่ล่ะ
<laughs> อืม บ่มีสิตีเป็นตัวอื่นได้แล้วเนาะสิเป็นตีเป็นตัวเดียวนั่นแหล้ว
ครับ ครับ
เก้าห้าศูนย์เนาะ
ครับ
เก้าศูนย์ห้า
ก็สิประมาณนี้ล่ะ
เก้าศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
เก้าศูนย์ห้า แต่เล่นเนี่ยเก้าศูนย์เก้าห้าคนตัวสิมีหยัง
ครับ
เก้าศูนย์ เก้าห้า ศูนย์ห้าคนตัว สามตัวตัดเดียวก็สิได้ซ้ำนี้คนตัว แต่เพิ่นก็บ่บอกเลขบอกเบอร์เลยว่าติ
แม่นอยู่ บ่ครับ
โอ้ นำมาหยังภูมินำมาบ่บอกเลขนี่ไง ไปเฮ็ดหยังผิดเพิ่นติ
ผมก็มีแต่ขับรถกลับไปกลับมาซื่อแหม
เออ เออบ่
มาฮอดผมก็นอนแต่ในหน้ารถนะผมก็บ่ได้ลงมาไส
เออพูดแล้วบัดบัดมาบ่บอกเพิ่นซั่นแหล้ว
เออสิคือว่าเข้าไป
เออ
<laughs>
ตอนมาเฮ็ดงานบ่บอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยนำมาซั่นตัว
ครับ
เพิ่นคิดฮอดน่ะ แต่ว่าใจอันไอ้สิทธิ์นี่มักตัวใด
ถ้าผมซื้อว่าผมก็ว่าจะซื้อเลขท้ายโทรศัพท์แต่ผมมีตัวที่ว่าสิเอา เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็ดังมันก็เสียงเปิดเพลงก็เปิดเอง
เออเลขท้ายโทรศัพท์ตัวใดล่ะหึ
หกสี่ครับ
หกสี่
ครับ
อ๋อสิเอาตัวเดียวเลยแม่นบ่
ครับ
หกสี่เลขท้ายโทรศัพท์ เอา เอฟ ซี ครับผม มีหกสี่มีเก้าสี่พร้อมเรียบบาทนี่
อืม
เอาเอาซึ่งวัดนี่แหละหกสี่เก้าสี่อันนี้คือมักส่วนตัวแม่นบ่
ครับ
ชอบส่วนตัวของไอซิกับ เอฟ ซี ครับผม หกสี่สี่หก หรือว่าเก้าสี่สี่เก้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ตัวมักส่วนตัวแต่ว่าตัวความฝันกับตีเอาสั้นแหละครับตัวพ่อไว้ก็ตีไปตามเพิ่นฝันเว้าไปตามนั่นล่ะ เอาตามความฝันที่เพิ่นเว้าไป นะครับมาตีตามความฝันซื้อมีลูกลูกแก้วใส่มือให้กับลูกแก้วมันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว มือกับห้ามันกลมๆคือศูนย์กับเก้าศูนย์ห้าคนตัวที่เป็นหยัง แต่ว่าความฝันของอันไอ้ซิดเพิ่นเถิด ว่าเอาเลขท้ายโทรศัพท์นี่แหละอยู่ซื้อมันก็ดังขึ้นว่าซั่นว่า มันดังขึ้นโดยอัตโนมัติของมันครับ เอฟ ซี ครับผม อ้ายสิทธิ์คนนอนนาเนาะครับเนาะ ฝันว่า ผู้หญิงคนแก่พาขึ้นไปถึงเฮือนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ไปเอาลูกแก้วให้ ใส่มือให้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ้ายสิทธิ์
ครับผมครับผม